โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ช่อง Oscar Gaming ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Add-on ที่มีชื่อว่า เอ่อ Evo Evo กันนะครับ ปืน Evo นะ ปืนที่เติมเป็นเลเวลเจ็ดนะ อยู่ในเกม ฟรีฟาย นี่แหละนะครับ โอเค งั้นเราไปเริ่มรีวิวก่อน กันเลยดีกว่า ดูก่อนว่ามีไข่อะไรมา มาบ้าง เฮ้ไข่ไม่มี นี่ไงครับ เอ เค อ๋อ นี่มัน ไอพวกนี้ เดี๋ยวลองเอามาอันหนึ่ง เชโด เอาใหม่ เดี๋ยวนะ เก็บเก็บขึ้น นี่นะฮะ เอ เค Blue สกา ยู เอ็ม พี ไหนลองพวกนี้ก่อนนะฮะ นี่นะฮะ นี่ มันบังหน้า มันบังหน้าไปหมดนะฮะ นี่ เรามาดู damage มันดิ ว่ามันแรงขนาดไหน นะฮะ เดี๋ยว หาพวกม็อบอะไรก่อนนะฮะ อืม พวกม็อบอยู่ไหนเนี่ย ใช้ท่าได้ไหมเนี่ย นี่นะฮะ โอ้โห เสียงแรงชิบหาย โอเค งั้นปรับให้มันสักประมาณ สามสิบ นะฮะ ก็ยังแรงอยู่นะ เดี๋ยวเสก เดี๋ยวเสกพวกนี้มาก็ได้ ไอ้พวกไข่นี่ ไม่ ซอมบี้วิลเลจเจอร์ นี่ก็เป็นสกา นี่ก็เป็นสกัดสลาม ส่วนนี้ก็เป็น เอ็ม พี นะฮะ อืม ลากหัวไปดี ฮัลโหล เฮ้ย อ๋อ ปืนนี้มันต้องต้องชาร์จด้วย ตาย one shot one kill นะฮะ ทาง สอง สองนัดก็ตาย ไม่มีซูมให้เหรอ มันไม่มีซูมให้ แบบนี้นะฮะ โอเคครับสำหรับ เมื่อกี้ผมไปหาข้อมูลมาคือ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ตามที่เราทิ้งของแบบนี้ นี่เราทิ้งของ แล้วเราก็ตีมันนะฮะนี่ มันก็ มันก็จะ drop มาให้เรานะ ส่วนไอ้นี่มันก็ ไอ้นี่คือมันไม่มีลูกกระสุนนะฮะ ส่วนไอ้นี่มันมีนะนี่ ถ้ามันมีมันก็ยิงได้ ไอ้นี่ก็ยิงได้นะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็น Blue Blue Flaming Dragon นะคะ เอ เค มัง เอ เค มังกรนะฮะนี่ ส่วนนี้ก็เป็น เอ่อ Green Flame Dragon นะฮะ โอเคครับสำหรับ เมื่อกี้ผมไปหาข้อมูลมาคือ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ตามที่เราทิ้งของแบบนี้ นี่เราทิ้งของ แล้วเราก็ตีมันนะฮะนี่ มันก็ มันก็จะ drop มาให้เรานะ ส่วนไอ้นี่มันก็ ไอ้นี่คือมันไม่มีลูกกระสุนนะฮะ ส่วนไอ้นี่มันมีนะนี่ ถ้ามันมีมันก็ยิงได้ ไอ้นี่ก็ยิงได้นะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็น Blue Blue Flaming Dragon นะคะ เอ เค มัง เอ เค มังกรนะฮะนี่ ส่วนนี้ก็เป็น เอ่อ Green Flame Dragon นะฮะ เป็นมังกรเขียวนะฮะ เป็นลูกซองมังกรนะฮะ มันยิงไม่ได้อันนี้อันนี้ก็ยิงไม่ได้โอเค ยิงไม่ได้ผมขอเอาทิ้งก่อนนะฮะ ไอ้นี่ส่วนไอ้ที่ยิง ยิงได้ผมก็เอาขึ้นมา นี่ มันก็ยิงได้นะ ไอ้นี่ก็เป็น เอ็ม พี สี่สิบ งูนะ น่าจะเป็นงูนะไอ้นี่ นี่มันน่าจะเป็นงูส่วนนี้ก็เป็น สกา สกาเมกาโลดอนอัลฟานะฮะเป็นสกาสลามอันนี้ก็เป็น เอ่อ เป็น เอ็ม พี นะฮะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย